แผงโซลาร์เซลล์เทปน้ำหยดท่อ PVC ระบบน้ำทุกชนิดเจ้าสัวจัดให้ครับถูกสุดในไทยกับโปรเดือน 11 ตามคำเรียกร้อง FC นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจทั้งรับเองหน้าร้านและจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะแผงโซลาร์เซลล์ที่เจ้าสัวเราครบวงจรทุกรุ่นทุกขนาดเริ่มต้นวัตต์ละเพียง 3 บาทเท่านั้นนะครับอีกทั้งท่านยังได้รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น mono half cell กระจก 2 ด้าน รับประกันไฟออกอีก 30 ปี รวมถึงเทปน้ำหยดเนี่ยถูกสุดในโลกเช่นเดิมครับเริ่มต้นเพียงม้วนละ 359 บาทกับแบรนด์ดังระดับโลกอย่างซึนามิเทคโนโลยีญี่ปุ่น มีท่านเลือกสรรครบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น 1 รู 2 รู หนา 01618 หรือ 20 ท่อ PVC ครับทั้งมกและเกรดเกษตรยกตัวอย่างรุ่นยอดนิยมขายดีอย่าง 2 นิ้วครับเริ่มต้นเพียง 46 บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม รวมถึงท่อ HDPE ที่เจ้าสัวเราสต็อกพร้อมจัดส่งทุกรุ่นทุกสเปคกองอลังการงานสร้างอย่างที่ท่านเห็นครับสำหรับท่านไหนสนใจมีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมชำระปลายทางทักแชทหาทีมงานเจ้าสัวได้ทุกช่องทางที่ท่านสะดวก ก็ฝากไว้มานี้ครับนึกถึงแผงโซลาร์เซลล์ระบบน้ำนึกถึงเจ้าสัวเกษตรเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ